จีนกำลังลอบส่งเสริมความแข็งแกร่งทางเทคโนโลยีในอเมริกาเองด้วยเงินกู้ที่ซ่อนอยู่ในเงามืด นี่คือเรื่องราวที่อาจทำให้คุณต้องตะลึงและสงสัยในความซับซ้อนของเกมเศรษฐกิจโลกแต่ลองติดตามต่อไป เพราะยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากกว่านั้นอีกเยอะเลย คอลัมน์ ชีพจรเศรษฐกิจโลก ผู้เขียน นงนุชสิงเหตุชา ความไม่เชื่อถือในจีนจากทุกมุมมองเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้สหรัฐอเมริกาพยายามขัดขวางไม่ให้จีนขึ้นเป็นผู้นำโลกในด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยี และการทหารและนั่นจึงนำไปสู่การใช้มาตรการภาษีศุลกากรที่เข้มข้น รวมถึงการห้ามไม่ให้บริษัทอเมริกันขายชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงให้กับจีน เพื่อป้องกันไม่ให้จีนแซงหน้า ตลอดเวลาที่ผ่านมาสหรัฐมักเตือนประเทศอื่น ๆ ให้ระวังในการกู้ยืมเงิน จากธนาคารของจีน ที่เป็นของรัฐ เพราะนั่นอาจช่วยให้จีนขึ้นเป็นมหาอำนาจได้ง่ายขึ้น แต่ลองนึกภาพดูสิว่าเรื่องนี้กลับตาลปัตรได้อย่างไร ผลการศึกษาล่าสุดจากเดนเดเทอร์ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการวิจัยของวิทยาลัยวิลเลียม แมรี่ในรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐเองเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจมาก ในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา ธนาคารจีนได้ปล่อยกู้ให้กับบริษัทอเมริกันถึง2 แสนล้านดอลลาร์ และส่วนใหญ่เป็นการกู้ยืมแบบลับๆ ผ่านเส้นทางการเงินที่ซับซ้อน โดยใช้บริษัทตัวกลางหรือบริษัทบังหน้าในเขตหมู่เกาะเคแมนหมู่เกาะเบอร์มิวดาและสถานที่อื่นๆ อีกเพื่อปกปิดแหล่งเงินทุนที่มาจากจีน ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือเงินกู้จำนวนมหาศาลเหล่านี้ ถูกนำไปใช้เพื่อช่วยบริษัทจีนซื้อหุ้น ในธุรกิจของอเมริกาและหลายส่วนยังเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และความมั่นคงชาติที่สำคัญมากเช่น บริษัทที่ผลิตหุ่นยนต์เซมิคอนดักเตอร์และเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งรวมถึงการพัฒนายาและการวิจัยทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า นี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม เพราะเราเห็นแค่ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่จริง ๆ แล้วมันเชื่อมโยงกับความปลอดภัยระดับชาติได้อย่างไร ลองคิดดูสิหากบริษัทจีนเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้มันอาจส่งผลกระทบต่อการแข่งขันทางเทคโนโลยีในอนาคตได้ นอกจากนี้ยังพบว่าส่วนของการปล่อยกู้ยังกว้างใหญ่ และฉลาดกว่าที่ใครๆ คาดคิดไว้ เพราะเดิมทีคิดว่าจีน จะกู้ให้เฉพาะประเทศกำลังพัฒนาแต่การวิจัยนี้เปิดเผยว่ามีการปล่อยกู้ให้กับประเทศพัฒนาแล้ว และร่ำรวยด้วยเช่น สหราชอาณาจักร เยอรมนี ออสเตรเลีย และเนเธอร์แลนด์ รวมถึงพันธมิตรของสหรัฐอีกหลายแห่งนี่คือส่วนที่น่าคลางแคลงใจเพราะทำไมประเทศร่ำรวยเหล่านี้ถึงต้องกู้จากจีน และนี่แหละคือจุดที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่าง บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันระหว่างประเทศแต่คนอื่น อาจมองว่ามันเป็นกลยุทธ์ หารัฐแทรกซึม วิลเลียมเฮนาแกนอดีต ผู้อำนวยการเศรษฐกิจระหว่างประเทศแห่งสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ซึ่งกังวลมากกับการกู้ยืมแบบลับๆ ที่อาจทำให้จีนครอบงำในด้านเทคโนโลยีชี้ให้เห็นว่าจีนกำลังใช้ยุทธวิธีที่ลึกซึ้งในขณะที่เราพวกเขามักคิดแบบผิวเผินมากเกินไปเขาอธิบายว่าการกู้ยืมเหล่านี้ ไม่ได้แค่ช่วยเศรษฐกิจแต่เป็นส่วนหนึ่งของแผน ใหญ่เพื่อให้จีนได้เปรียบในการแข่งขันโลก เอเดเธอยังระบุอีกว่าข้อตกลงต่างๆ ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากธนาคารจีน ซึ่งเป็นของรัฐนั้นน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะเพราะธนาคารเหล่านี้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกลาง และพรรคคอมมิวนิสต์จีน และถูกกำหนดให้ดำเนินตามเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของประเทศจีนนั่นหมายความว่าการตัดสินใจไม่ได้เป็นธุรกิจล้วนๆแต่ผสมกับนโยบายรัฐ ซึ่งอาจเป็นข้อถกเถียงได้คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการผสมระหว่างธุรกิจกับรัฐแบบนี้เป็นเรื่องปกติในโลกปัจจุบัน หากพูดถึงการปล่อยกู้ทั้งหมดของจีนทั่วโลกตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2023 มันมีมูลค่ามากกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่เคยประเมินไว้เกือบ 2 เท่า และทำให้นักวิเคราะห์ที่ศึกษาจีนมานานตกใจไม่น้อย ในขณะเดียวกันการปล่อยกู้ให้กับประเทศร่ำรวยส่วนใหญ่ จะเน้นไปที่ธุรกิจแร่ธาตุสำคัญ และเทคโนโลยีระดับสูงเช่นแร่หายากเซมิคอนดักเตอร์สำหรับเครื่องบินรบเรือดำน้ำระบบเรดาร์จรวดนำวิถีที่แม่นยำและเครือข่ายโทรคมนาคม ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการสื่อสารดิจิทัลในยุคปัจจุบัน แบรด พาร์คผู้อำนวยการบริหารของเอเดชี้ว่า ทั้งรัฐบาลสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีโจไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์ได้เตือนมานานกว่า 10 ปีว่าจีนเป็นผู้ปล่อยกู้ที่ชอบล่าเหยื่อ โดยมุ่งเป้าไปที่ประเทศที่อ่อนแอแต่ที่น่าสนุก หรือน่ากังวล ก็คือผู้กู้กลับเป็นประเทศที่รวยมากๆจีน หลบเลี่ยงการตรวจสอบได้ด้วยการตั้งธนาคารและสาขาในต่างประเทศมากกว่า 100 แห่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจากนั้นปล่อยกู้ให้กับบริษัทต่างชาติ เพื่อพรางแหล่งเงินทุนที่แท้จริง ธนาคารจีนได้ปล่อยกู้ให้กับโครงการต่างๆ ทั่วสหรัฐ โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือชายฝั่งตะวันตกและอ่าวเม็กซิโก โดยมุ่งเป้าไปที่อุตสาหกรรมไฮเทคตัวอย่างที่น่าสนใจคือในปี 2015 มีการปล่อยกู้ 1.2 พันล้านดอลลาร์ให้กับธุรกิจเอกชนจีนเพื่อซื้อหุ้น 80% ของบริษัทแอนชอร์ซึ่งเป็นบริษัทประกันของอเมริกาและมีลูกค้าที่สำคัญเช่นเจ้าหน้าที่ของ CIA หน่วยข่าวกรองกลาง และ FBI สำนักงานสอบสวนกลาง รวมถึงสายลับต่างๆ ด้วย แต่หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐไม่รู้เลยว่าจีนเกี่ยวข้องเพราะเงินกู้ผ่านธุรกิจในหมู่เกาะเคแมน โดยไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีความเชื่อมโยงกับจีน หลังจากทราบภายหลังสหรัฐจึงสั่งให้ธุรกิจจีน ถอนการลงทุนเพราะกลัวว่าจะเป็นช่องทางให้รัฐบาลจีนเข้าถึงข้อมูลลับของ CIA และ FBI นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเงินกู้เหล่านี้ไม่ได้แค่ช่วยธุรกิจแต่ยังเสี่ยงต่อความมั่นคงชาติ คุณคิดว่านี่เป็นการแทรกซึมหรือแค่ธุรกิจปกติ ในปีเดียวกันนั้น 2015 รัฐบาลจีนได้ประกาศแผน Made in China 2025 ซึ่งระบุเทคโนโลยีขั้นสูง 10 ประเภท เช่น เซมิคอนดักเตอร์ เทคโนโลยีชีวภาพหุ่นยนต์ที่จีน ตั้งเป้าจะพึ่งพาตนเองได้ 70%ภายใน 10 ปีหลังจากนั้นเมื่อจีน เริ่มดำเนินแผนพบว่าสัดส่วนการมุ่งเน้นไปยังภาคส่วนที่ละเอียดอ่อน เช่นหุ่นยนต์การทหารควอนตัมคอมพิวติ้ง เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ที่ใช้หลักควอนตัมฟิสิกส์เพื่อประมวลผลข้อมูลอย่างรวดเร็ว และแม่นยำ ซึ่งอาจเปลี่ยนโลก การคำนวณในอนาคต และเทคโนโลยีชีวภาพเพิ่มขึ้นจาก 46%เป็น 88% ของพอร์ตโฟ ลิโอในการปล่อยกู้เพื่อซื้อกิจการข้ามประเทศ จากนั้นในปี 2017 มีบริษัทเอกชนในเดลาแวร์ของสหรัฐ ที่พยายามใช้บริษัทในหมู่เกาะเคแมนซื้อบริษัทผลิตชิปของสหรัฐแต่ข้อตกลงถูกหยุดเมื่อเจ้าหน้าที่พบว่าทั้งสองบริษัทมีรัฐบาลจีนเป็นเจ้าของอย่างไรก็ตามพวกเขาประสบความสำเร็จในการซื้อบริษัทผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในสหราชอาณาจักรแต่หลังจากนั้นสหราชอาณาจักรตรวจสอบและสั่งถอนการลงทุน เดเทอธิบายว่าการสืบสวนการปล่อยกู้แบบลับๆของจีนครั้งนี้มาจากเอกสารราชการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการสัมภาษณ์ส่วนตัวและข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ในกว่า 200 ประเทศที่เปิดเผยสู่สาธารณะความพยายามของเดเทอร์ในการรวบรวมข้อมูลการปล่อยกู้และการลงทุนของธนาคารจีนที่รัฐเป็นเจ้าของเริ่มขึ้นตั้งแต่กว่า 10 ปีก่อนเมื่อจีนเปิดตัวโครงการ1แถบ1เส้นทางในประเทศกำลังพัฒนา อย่างไรก็ตามโครงการวิจัยนี้ขยายวงกว้างขึ้นมากในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเมื่อทีมเดเทมีนักวิจัยเพิ่มขึ้นเป็น 140 คนและพบว่าเงินกู้จำนวนมากไปสู่ประเทศพัฒนาแล้ว เช่นสหรัฐออสเตรเลียและเนเธอร์แลนด์ ซึ่งการซื้อกิจการในประเทศเหล่านี้ช่วยให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยีที่สำคัญต่อการขึ้นเป็นผู้นำโลก การค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่าจีนได้เปลี่ยนทิศทางการใช้เงินกู้ของรัฐจากเดิมที่เน้นส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสวัสดิการสังคมมาสู่การสร้างความได้เปรียบหรือเพิ่มคะแนนทางเศรษฐกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายทางภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกนี่คือมุมที่อาจทำให้เกิดข้อถกเถียงจีนกำลังทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองอย่างถูกต้องหรือเป็นการบิดเบือนกฎการค้าโลก สรุปแล้วเรื่องนี้เปิดเผยความซับซ้อนของเศรษฐกิจโลกที่เราเห็นผิวเผินคุณคิดว่าสหรัฐควรปรับปรุงการควบคุมการลงทุนจากจีนอย่างไรหรือจีนมีสิทธิพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองโดยไม่ถูกขัดขวางแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยบางทีมุมมองของคุณอาจจุดประกายการสนทนาที่น่าสนใจ